สรุปข่าววิทยาลัยชุมชนยะลาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีใหม่นี้วิทยาลัยชุมชนยะลาได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมการออกแบบผลิตภัณฑ์งานคราฟต์ ผลิตภัณฑ์ของที่ระลึก ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพคนและชุมชน ตามแผนพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันวิทยาลัยชุมชน และกิจกรรมของสถาบันวิทยาลัยชุมชน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เพื่อส่งมอบเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลา ประกอบด้วย หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก จัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สานเส้นพลาสติก ตำบลปอเซ้ง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา หลักสูตรต่อไปเป็นหลักสูตรการออกแบบและผลิตผ้ามัดย้อม จัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กลุ่มปีซัดบาติก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลลำใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา และหลักสูตรการออกแบบและตัดเย็บเสื้อผ้าขั้นพื้นฐาน จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กลุ่มปีซัดบาติก ตำบลลำใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถต่อยอดความรู้และทักษะด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิม หรือการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อสร้างมูลค่าให้แก่สินค้า ในวันเด็กปีนี้วิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นตัวแทนส่งมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆ จากพี่ๆนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลา เพื่อส่งต่อความสุขให้แก่น้องๆ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านภาคีเครือข่ายวิทยาลัยชุมชนยะลา วิทยาลัยชุมชนยะลาขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม และความทรงจำที่ประทับใจให้แก่เด็กๆทุกคน วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางลัคนาญาณภาพ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และคณะทำงานวิทยาลัยชุมชนยะลา ดำเนินการคืนข้อมูลกลับเข้าพื้นที่ตำบลตะโลฮาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ในรูปแบบแผนพับ อีแดบ้านทุ่งขมิ้น ณ ตะโลฮาลอ ภายใต้โครงการจัดการความรู้ด้านศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญา เพื่อยกระดับสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ รับมอบโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะโลฮาลอ พร้อมคณะทำงาน เพื่อนำเอกสารสื่อดังกล่าวนั้นไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไป ในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะทำงานวิทยาลัยชุมชนยะลา ลงพื้นที่สำรวจและศึกษาความต้องการของผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่อำเภอทานโต และอำเภอรามันจังหวัดยะลา ภายใต้โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบาง และเยาวชนพื้นที่ชายขอบที่วิทยาลัยชุมชนตั้งอยู่ โดยคณะทำงานลงพื้นที่สำรวจในระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่ สิบเจ็ด โดยมีนายกิตติกิติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ ภายใต้โครงการส่งเสริมสุขภาพ และสร้างความสำนึกรักสามัคคี นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางลัคนาญาณภาพ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลาคณาจารย์ และนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนยะลาเข้าร่วม ณ สนามกีฬาโรงเรียนสตรียะลา ตำบลสเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา มอบหมายให้คณะผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนา และยกระดับทุนฐานดำรงชีพ ห้า มิติเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดสงขลา นราธิวาส ยะลา และปัตตานี ลงพื้นที่ประสานข้อมูล วางแผนการดำเนินโครงการดังกล่าว กับผู้บริหารเทศบาลเมืองสเต็งนอก และผู้บริหารเทศบาลตำบลบุดี อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมประชุมชี้แจงปฏิทินการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ก่อนออกฝึกงาน ภาคเรียนที่สอง เพื่อชี้แจงรายละเอียดเบื้องต้น แก่นักศึกษาชั้นปีที่สอง ประกอบด้วย นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น และสาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัล ทั้งนี้เพื่อเป็นการพูดคุย ชี้แจงรายละเอียด ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมของตัวนักศึกษา ก่อนออกไปฝึกประสบการณ์จริง ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมโศกเหลือง วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารวิทยาลัยชุมชนยะลา เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนางานวิชาการ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถาบันวิทยาลัยชุมชน จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม เอส ดี อเวนิว กรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา มอบหมายให้บุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลาเข้าร่วมกิจกรรมอบรมทักษะที่จำเป็นสำหรับนักวิจัยเชิงพื้นที่ ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัย จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดโครงการยกระดับและพัฒนาสินค้าและบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถเศรษฐกิจฐานราก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางลัคนาญาณภาพ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา มอบหมายให้คณะทำงานวิทยาลัยชุมชนยะลา ลงพื้นที่จัดกิจกรรม ศึกษาความต้องการ ความคาดหวัง เพื่อยกระดับมูลค่าสินค้าบริการในพื้นที่กลุ่มเป้าหมายดังนี้ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านโคศิลา ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ณ บ้านเหรียง ตำบลยุโป อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลาทั้งนี้เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ชุมชนเป้าหมาย แบ่งกลุ่มวิเคราะห์สวอตของพื้นที่ชุมชน พร้อมนำเสนอผลการวิเคราะห์ศักยภาพชุมชน และวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมบริหารจัดการกลุ่มสู่ความยั่งยืนรุ่นที่หนึ่งโดยมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่เข้าร่วม เพื่อรับฟังการบรรยาย เรื่องการบริหารจัดการกลุ่ม เรียนรู้เทคนิคการบริหารจัดการกลุ่ม เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการ ณ ห้องประชุมโศกเหลือง วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา มอบหมายให้คณะทำงานวิทยาลัยชุมชนยะลา ลงพื้นที่ตำบลเมาะเส้ง จัดบูธนิทรรศการแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน และร่วมต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน เข้ารับรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งร่วมให้ข้อมูลสนับสนุนการทำงานของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลปอเส้ง ณ ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลปอเส้ง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลาวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลาร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดกิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรม การอบรมเชิงปฏิบัติการทำปุ๋ย วัสดุปลูก และการฝึกปฏิบัติการปลูกผักยกแคร่ ภายใต้โครงการวิจัยนวัตกรรมการแก้ปัญหาความยากจน ด้วยองค์ความรู้ และเทคโนโลยีเกษตรกรรม งานช่างสร้าง และงานภาคบริการเพื่อสร้างโอกาสทางสังคมจังหวัดยะลา โดยมีครัวเรือนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ตำบลสะเอะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จัดขึ้นณองค์การบริหารส่วนตำบลสะเอะ อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลา วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่หนึ่งโดยมีอนุกรรมการและบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลาที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมโรงผึ้งชั้นสาม อาคารเรียนห้าชั้นวิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นายกิติกิติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่หนึ่ง โดยมีกรรมการผู้แทนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น กรรมการผู้แทนสถาบันอุดมศึกษา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กรรมการผู้แทนศิษย์เก่า และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมสภาวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมรวงผึ้งชั้นสาม อาคารเรียนห้าชั้น วิทยาลัยชุมชนยะลา วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางลัคนาญาณภาพ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยนางสาววันเพ็ญพงษ์สุวรรณสิริ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภา และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเขตเทศบาลนครยะลา วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความร่วมมือวิเคราะห์ศักยภาพชุมชน การส่งเสริมเกษตรปลอดภัยเชิงพื้นที่ ภายใต้การส่งเสริมการผลิตเกษตรปลอดภัยสู่มาตรฐาน มีประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ชุมชน เข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คนจัดขึ้นณพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ จัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ ชุมชนบ้านตาโละ ตำบลยะตะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา และวิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ คัดเลือกพืชสมุนไพรจากชุมชน และรับข้อเสนอแนะแนวการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างมีส่วนร่วม ภายใต้โครงการส่งเสริมเส้นทางพืชสมุนไพรพื้นถิ่น สู่ตลาดสร้างรายได้ชุมชน ซึ่งมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบ คน จัดขึ้นณห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลทุ่งยามู อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา